เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วครับวันนี้เราอยู่ใน Bleach Soul Resonance นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาบอกวิธีการเล่นกิจกรรมซาราคินะครับเขาเริ่มมีลงไป สามสิบแปด วิใช่ไหมอ่าคราวนี้แก้มือตอนนี้อยู่ที่เอ่อก่อน สามสิบ วิแล้วก็คือ ยี่สิบเก้า วินะครับมีน่าจะในมีได้ได้ประมาณนี้แหละก็คือติด top เจ็ดนะครับ ก็โอเคแล้วสำหรับหมีนะเออไม่เป็นไรคิดว่าเอ่อก่อน สามสิบ วิอะหมีว่าหมีคิดว่ามันควรจะ top ยี่สิบ นะคิดว่านะครับอันนี้เผื่อใครที่ยังไม่ผ่านก็สามารถดู step การเล่นได้นะครับหรือว่าจะดู top player ก็ได้มีคนเก่งกว่าหมีหลายคนก็ลองดูได้ครับพยายามเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปติด top ก็ได้นะเพราะว่าจริงๆรางวัลมันแค่เอาเอาผ่านก็เพียงพอนะครับนี่คุรุกิอิชิโกะชิไคโอ้โหผมนี่โคตรเท่เลยครับหมูอ่ะเดี๋ยวแนะนำสำหรับกิจกรรมสำหรับคนไม่ผ่านนี้ถ้าคนไม่ผ่านก็พยายามลองเล่นเอ่อไม่ต้องไปทำเวลาก็ได้ขอขอแค่ผ่านก็เห็นป่ะเพราะว่ารางวัลเห็นป่ะครับปล่อย skill ต่อสู้สามครั้งอ่ะขอผ่านระดับยากแค่นั้นเองครับขอแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเอ่อเดี๋ยวเราไปดู top นะอันอันนี้ของหมีหมีเล่นเป็นทีมพี่โรนซ่าทีมทะลวงนะครับนี่ top top save หมีเป็นโยโรอิจินะอ๋อดู step การเล่นของของเขานี่ค่อนข้างดีนะเขาจะเอาหมามาล่อก่อนเห็นป่ะแล้วทีเนี้ยมันจะอยู่ไกลครับทีนี้ซาราคิมันจะเอ่อตีไกลแล้วก็เคาน์เตอร์ง่ายนะแล้วก็โยริจิเหยียบเลยครับเนี่ยอันนี้ทีมหมัดนะเผื่อใครอยากจะลองเล่นทีมหมัดดูก็ได้นะครับหมีว่า step เอ่อเล่นดีกว่าคลิปที่แล้วของหมีเยอะเลยเดี๋ยวหมีต้องแบบลองมาเล่นแบบนี้ดูบ้างนะเห็นนะจังหวะมันจะพอดีเคาน์เตอร์เลยครับคือทุกทีมมันสามารถทำเวลา ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง วิทั้งหมดนะอยู่ที่เราเออโหเหมือนเวลาเรียกเรียกโล่ท่าหมาเหมือนเป็นการแบบเอ่อให้ซาราคิใช้ท่าไม่ตายเราจะได้เคาน์เตอร์ได้เลยนะเท่าที่หมีดูอะบังค่อยก็เผื่อใครอยากจะเดาอันดับนะเขาก็กดเขาก็กดท่าไม่ตายเลยเออเพราะอย่างเออแล้วก็ตู้มตายจบอันนี้ครับทีมหมัดนะครับเอ่อของหมีเป็นทีมทะลวงนะครับเดี๋ยวค่อยดู step หมีเล่นแล้วกันอันนี้โอ้โหส่วนส่วนใหญ่ save หมีแม่งโยโรอิจิสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยว่ะ <laughs> มีหมีมีทีมทีมทะลวงติดอยู่ top สิบอยู่คนเดียวเลยมั้งเนี่ยเอออ่ามีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่มีทีมฟาดฟันบ้างเลยเหรอวะเนี่ยมีอยู่แค่สองทีมจริงๆนะตอนนี้ที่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 มีเล่นนะครับเดี๋ยวดู top อันดับสองดิว่าเขาเล่นเป็นยังไงนะโรโยโรอิจินะครับเผื่อใครอยากจะติด top อะนะยี่สิบสองถึงสามสิบก็ลองดู step เดียวกันเลยครับโผล่มาให้ให้หมาถอยหลังลากมาซารากิเขามันจะใช้ท่าไม่ตายการันตีชัวร์เลยแต่เราก็โยริตีสวนเนี่ยเล่นเหมือนกันเลยเนี่ยเหมือนกันเลยเคาน์เตอร์พอดีเลยจังหวะเรียบ เออ จิ้มแล้วก็ เออ ใช้พอดี จะพอดีเลยเนาะ คนนี้จะยี่สิบห้าวิช้ากว่าติดนึง เออ นะ เคาน์เตอร์พอดีแล้ว โยริจิเคาน์เตอร์ เออ เสร็จแล้วกดค้างครับ เออ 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 หมาแบบ ulti ครับ เสร็จแล้วก็กลับมาโยริจิ ultimate แล้วก็ตายเลย ข้อดีของโยริจิกับ เอ่อ ที่อินคาคุเนี่ย อินคาคุเขาไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายไง มันช้า โยริจิใช้ท่าไม้ตายทันนะ ไม่รู้คนนี้ทันหรือเปล่า อ่ะ พอดีเลยเห็นไหม จบเหมือนกันเลย แต่ เอ่อ รู้สึกคนนี้จังหวะจะช้ากว่าติดนึง แต่ก็เล่นเก่งทั้งคู่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ มีเพื่อนๆ อ่า ใครทีมวิญญาณกับทีมฟาดฟันก็มาบอกหมีหน่อยแล้วกัน แต่ว่า save หมีไม่มีเลย save หมีมีแค่สองทีมครับ ก็จะเป็นในส่วนทีม อ่า ทีมต่อยนะ ทีมหมัดนะครับ แล้วก็เป็นทีมส่วนทีมทะลวง อ่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนการเล่นของหมีเลยแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ step เล่นพี่อินคาคุโทนซ่า อันนี้ให้ warp มาแล้วกดพุ่งเลยครับ อ่า เดี๋ยวมา ซาราคิมันจะเคาน์เตอร์มานะครับ เคาน์เตอร์เสร็จแล้วก็พุ่งสับเลยครับ เสร็จแล้วกดค้าง อ่ะ เสร็จแล้วสลับอุราฮาระครับ กดค้างหนึ่งจังหวะ อ่ะ เสร็จแล้วโรนซ่ากดตามเลยครับ อ่ะ เสร็จแล้วกด skill สนามรบซ้ายต่อซ้ำเลยครับ จุบครับ อันนี้เคาน์เตอร์ให้ได้ครับ เออ อันนี้ฟันก่อนครับ จังหวะที่สามมันช้า เราจะได้ฟันประมาณสักสามสี่ที อ่ะ เสร็จแล้วกดค้างครับ เออ เออ เรียบร้อยครับ อ่ะ อุราฮาระเอ็กซิเกะ buff ซะหน่อยครับ น่าจะได้แหละ เออ ครบเรียบร้อยครับ แล้วไงต่อครับ แล้วก็มันจะเบรกแล้วซาราคิ เออ เราพยายาม อ่ะ ได้เรียบร้อยแล้วครับ พอดีเบรกพอดีเลย โทเซนไปเลยได้เลย จริงถ้าเกิดหมีไม่กดพลาดมันจะเร็วกว่านี้นิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วสำหรับหมีอะ ว้าย เอ้ย เรียบร้อยครับผม ประมาณนี้แหละ เผื่อใครยังไม่ผ่านลองเอาสเต็ปไปเล่นได้นะครับ ผ่านทุกคนแน่นอน ขอให้คนโชคดี อ่า หมีก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องรอวันที่เก้า วันที่เก้ามีกิจกรรมเยอะแล้ว อ่ะ อันนี้ขออนุญาตพูดเสริมนิดนึง วันนี้มีกิจกรรมรายงานการปฏิบัติการยมทูต ขออนุญาตพูด พูดเพิ่มนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะครับ อ่ะ เพื่อนๆดูคำว่ารับเห็นไหม ทำทุกอย่างครับที่เขาบอกนะ สะสม active เสร็จสิ้นด่านภารกิจ ทรัพยากร อ่ะ เข้าร่วมกิลด์ห้าครั้งก็คือเข้าไปตีบอสนะครับ อ่า ด่านด่านมิติ อันนี้คือฟาร์มตาประทับ อ่า ผ่านด่านระเบียง ล็อกอินเกม ใช้พลังวิญญาณนะครับ ในตัวของตรงนี้ก็จะผ่านยังไง อันนี้คือสมมติคนที่ยังไม่ผ่าน อันนี้หมีมาบทสองแล้ว เออ กดกลับมาบทหนึ่ง อ่ะ อันนี้นะ เผื่อใครยังไม่ผ่าน เอา ก็คือเนี่ยเราเปิดจิ๊กซอว์มันจะสุ่มตัวละครพวกนี้ เพื่อนๆก็ใส่ถูกแค่นี้ครับ อ่ะ เผื่อใครยังไม่ผ่านนะ อ่ะ เอาไปใส่นะครับ อ่ะ ต่อไปอันที่สอง อันนี้หมีก็ยังไม่มีของใส่แล้ว ต้องรอ ต้องรอให้ถึงครับ อ่ะ เอาสปอยไปก่อน อ่ะ อันนี้ลงมา อันนี้ยัง ยัง อันนี้ใส่แล้วครับนี่ อ่ะ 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 โอเคครับ หมีไม่มีอะไรทำแล้วสิ เสียดายเกมนะ จริงๆแล้วเหมือนเดิมดีกว่าครับ เพราะว่าอย่างนี้มันก็ไม่มีอะไรทำจริงๆอ่ะ น่าจะสองอาทิตย์ตัวหนึ่งหมีว่ากำลังดีแล้ว อ่ะ ผมก็ขออนุญาตไปก่อนนะครับ สำหรับคุโรสกิอิจิโกะ เอ่อ ชิไคนะครับผม โอ้โห ผมใส่ชุดนี้ผมเท่มากเลยครับ เดี๋ยวนะ ไปไปเมืองอื่นได้ไหมเนี่ย เอาเอา ลืม ครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ ขอให้คนเล่นเกม Bleach Soul Resonance อย่างมีความสุขนะครับ ก็ขอให้คนติด top คะแนน ยี่สิบสองถึงสามสิบ กันทุกคนนะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ